ออฟฟิศด่วน
ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมก่อนเองนะครับ
ด่วนด่วนถ้าเป็น sheriff อะมา
วันนี้พวกเราจะมาเล่น Murder ในรหัสเพื่อนนั่นเองนะครับ
เอ๊ะเพื่อนหายเหรอ
วันนี้พวกเรามากับ
เราหายตั้งนานเนี่ย
วันนี้พวกเรามากับปันปัน แล้วก็ท็อตเลยนะครับ อยู่ไหนอ่ะอ้าวสวัสดี
สบายมี sheriff ใช่ไหม
เอ็น
ไม่ หนูเป็น
มานี่
หนูเป็นอีโน
มานี่นิ้วนี่
อยู่นี่อยู่นี่ murder อยู่
Help me
ด้านหลังเนี่ย murder อยู่ด้านหลังเนี่ยจะต้องหาก่อนเนี่ยนะ แล้วอ้าว บอกเลยว่า murder อยู่ด้านหลัง
ตายกับปี
พี่บอกไงว่าเด murder อยู่ด้านหลังเนี่ย
เอาลูกออกมาอีกชอบ
นายตั้งนาน
ขอ ช่วยความลื่นเนี่ยขอ
โอ้ยน้อง
ปาปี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 
พี่ไม่ได้ฆ่าเลย พี่บอกว่า murder อยู่ด้านหลังน้องก็ไม่มายิง มันก็ไม่หันมายิงเนาะ
เอาใส่อันนี้หรือว่าใส่ถุง ก็เมื่อกี้คลิปมันหลุดอ่ะบันปันคงต้องเข้าใจเซ
ไม่เอาไม่เอา
ดูสิอิวฟิวกับอี อีฮิว I love การเต้นท่านี้ gaming
Innocent innocent
ฉันคือ murder
วันนี้ innocent จะมาผ่าตัดคนกันผ่าตัดสดๆเลย เริ่มเริ่มด้วยการตัดของรักของหวง
เอ้ย This is Pokemon
หยิบมีดขึ้นมา ตัดของรักของหวงเช็ดขึ้นมาแล้วทีนี้ก็เอาไปไปทิ้งในถังขยะ
อื ม
ได้แล้วทำไมฟ้าเริ่มเป็น
เสร็จแล้วทีนี้ก็ ก็เปิดท้อง
ทำไมฟ้า
แล้วก็เปิดสมอง แล้วก็เอามาทุ่ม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 
คุณหมอมาแล้วจ้า หลบไปหน่อยเดี๋ยวคุณหมอผ่าตัดให้ หลบไปเดี๋ยวพี่ตาย
ตัดของรักตัดของรักแล้ว ตัดของรักของหวงละแล้วก็เปิดท้องเปิดพุงกระทืบกระทืบมันเลยหมอผ่าตัดมันผ่าตัดมัน
นี่ไงผ่าตัดมึงอะแหละ
หมอชี้
เล่นแบบนี้ดีไหมว่าใครเป็น murder แล้วก็ยิงอ่ะ
ไอหมอชี้อ่ะ
ใครเป็น murder ก็ยิงใช่
เล่นแบบสุ่มกันไหมอ่ะ เล่นแบบแบบ พวกเราจะไปสุ่มกันว่าใครเป็นอ่ะ ตำรวจจะมายืนอยู่ข้างหน้า innocent กับ murder
โอเคอันนี้เซิร์ฟเวอร์ของใครอ่ะอันนี้เซิร์ฟเวอร์ วี ไอ พี ของใคร
ของหนู
ของเรา
เดี๋ยว น้องซื้อเซิร์ฟ
เอ็น
น้องซื้อเซิร์ฟเวอร์ วี ไอ พี เหรอ
ก็ ก็หนูอยู่ในรหัสปันปันหนูก็เลยบอกว่าของหนูไง
สร้างเซิร์ฟเวอร์ V ใหม่
อ๋อ นิวเซอร์วีของเราเอ็นใช้ยังขาดตัวยัง
ใครเป็นตำรวจเดี๋ยวเราจะสุ่ม
ว้าว
Innocent
เราคือ father
พี่อย่าบอกอย่าบอก ถ้าพี่บอกพี่ถ้าพี่บอกเดี๋ยวหนูก็ตายหรอก
อ๋อเออใช่ ลืมไป
โอเค มาอยู่ข้างหน้าโกดังเลยว่าใครจะโดนยิง
โอ้
เดี๋ยวรอพี่เขาก่อน
ที่เขาไปอยู่ตรงนั้นอะ
มาพี่ มามายืน
มา
มายืนกับหนู มาปันปันได้เวลาซุ่ม
เดี๋ยวดูก่อนว่าใครเป็น murder ต้องสุ่มต้องสุ่มต้องเลือกว่าใครเป็น murder ใช้โชคชะตาเท่านั้น เรียบร้อย <laughs> โอเคตาต่อไปพี่จะไม่บอกนะว่าพี่เป็นอะไร ตาต่อไปพี่จะไม่บอกนะว่าพี่เป็นอะไร มันมันจะได้แบบแฟร์มันจะได้แฟร์หน่อย
เมื่อกี้พี่บอกอ่ะหนูโดนยิงอัดหน้าเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวตาต่อไปพี่จะไม่บอกเดี๋ยวตาต่อไปพี่จะไม่บอก <laughs> พี่ลืมเนาะ เอา map อะไรดีอะ
แบบนี้
เอา house ไหมล่ะ house สองเนี่ย
Home สอง Home สองม้าสอง <laughs>
map แมนแฟนฉัน map แมนแฟนฉัน
แบบแมนฉัน
<laughs>
ผู้ชายของฉัน
เดี๋ยวว่าที่เราเป็นเราจะแต่งตัวเป็นมือไม่ใช่จะแต่งตัวเป็นอมัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
วิธีการ
โอเคใครเป็นเชอ
วิธีการ จ่าย Robux
ใครเป็น sheriff มาเลย
หนูเอง
โอเค
มาพี่กับปันปันยืน
sheriff sheriff อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมารวมตัวกันก่อน
มาพี่กับปันปันยืน
มารวมตัวกันก่อน เนี่ยตรงนี้ตรงนี้มายืนตรงนี้เลย มายืนตรงนี้เลย
จะสุ่มแล้วนะ
เราถูกได้ไงเนี่ย
ทำไมยังต้องโดดเหยียบเราด้วย
<laughs> มันไส้อะเองยิงเราอะ
ก่อนหน้านี้เรารู้ว่ามีปัญหามาเราไม่ได้เหยียบ
ขาอยู่เฉยๆเป็นไร
เหมือนดีเลย
โอเค
เอาแมป
มาปันปันตาต่อไปจะเล่นแบบคลาสสิกแล้วไม่ต้องสุ่มแล้ว
เอา พี่ว่าสุ่มจะดีกว่าพี่เอาสุ่มเอาสุ่ม
ไม่เอาพี่หนูอยากเล่นแนวคลาสสิก
เอาสุ่ม ไม่ได้
อิววิว
เดี๋ยวถ้าคนมาเยอะกว่านี้ ถ้าคนมาเยอะกว่านี้พี่ว่าพี่จะเอาแบบสุ่ม ถ้าคนมาเยอะกว่านี้
เราเราแบบอื่นเนี่ย
ไปเล่น map Island กันไหมล่ะ
มาพี่
map Island อ่ะ
ได้เวลาหนึ่งหนึ่ง
โอเคนะแต่ ใช้รหัสของเอด้วย
ปันปันเข้าจอยมาเลยนะ เข้าจอย map Island มาเลยนะ ตอนนี้เรามีสัตว์เลี้ยงด้วย แต่เราไม่ขายสัตว์เลี้ยงหรอก
ก็ ด้วยโอเค
เปลี่ยนรหัสคืนเหรอ
ได้
Island Island Farming Festival
อ้าว ปันปันเมื่อไหร่จะเปลี่ยนคลิปคืนเนี่ย
เราใช้รหัสอีกตัวแล้วก็คือตัวเราเนี่ย
อืม
ตอนนี้ได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้ว
เดี๋ยวขอเข้า
ตอนนี้ไม่ได้ได้เวลาเก็บเกี่ยว
ลาเมกาลาเมกา
เดี๋ยว พัฒนาไปพัฒนาก่อน ปันจะเข้ามาไหมอ่ะแบบอันน่ะแบบนี้น่ะ ตะปันจะเข้ามาไหม
อู อืม เออ อืม
ไปดีดูลงข้างล่างนะเนี่ยนะ
เอาต้นไม้มา
อโมกุส อืมอื ม อืมอืม อืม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  U R E R B A R ปิ๊บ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 
ตอนนี้พี่มีเพื่อนบ้านแล้ว น้องตอนนี้พี่มีเพื่อนบ้าน
เลยโจรสลัดมา
จะได้ยินเจ้าด้วย
Help อ่า ปันปันเปลี่ยนรหัสเถอะรำคาญแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเพื่อน
อืม อืมอืม อืม อืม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  ปันปันมาที่ก่อนั้นน่ะก่อกลางอ่ะ ปันปัน ปันปันเข้าประตูมิติมา ขอพวกหน่อย
ดูอะไร